สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านมาทำการตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วรถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUVO-MX นะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนการตรวจสอบปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันพี่ปุ้ยมาฝั่งนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ท่านจะตกใจนะครับว่าโอ้โหจะตั้งวาล์วทีหนึ่งรื้อกันขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่นะครับตามที่ผมแจ้งไปว่าผมต้องทำหลายรายการนะครับเพราะนั้นบางอย่างคือมันรื้อไปแล้วเนี่ยผมจะทำงานต่อเลย แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเกิดท่านจะตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วเนี่ยไอตัวหม้อกรองเนี่ยท่านต้องถอดออกแน่นอนอยู่แล้ว นะครับพอเราถอดหม้อกรองออกปั๊บพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะโล่งๆอย่างนี้ นะครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคอีกหนึ่งตัวก็คือตัวคาร์บูเรเตอร์ นั้นเราก็ถอดคาร์บูเรเตอร์ออกไป นะครับทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะถอดคาร์บูเรเตอร์ออกไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงตัวคอท่อ ID เนี่ยมันก็ยังเกะกะพื้นที่ในการทำงาน นะครับผมก็จะขออนุญาตในคลิปนี้ว่าจะขอถอดตรงคอท่อ ID นะครับทีนี้เวลาเราจะถอดคอท่อ ID เนี่ยมันมีสายระบายไอน้ำมันเครื่องอยู่ นะครับเราก็จะต้องถอดออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ตามที่ผมแจ้งไปว่า ท่อเส้นนี้มันแข็งจนแตกนะครับเราก็ถอดสายระบายไอน้ำมันเครื่องออก นะครับส่วนตรงคอท่อ ID นะครับก็ นะใช้ตัว T เบอร์10นะ อันนี้จะไม่มีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่าใต้ฐานมันมีแค่โอลิงตัวเดียวนะครับ นะเพื่อการทำงานที่สะดวกนะครับผมก็จะเอาฐานคอท่อ ID ออกแล้วจริงๆมันไม่ได้สะอาดอย่างนี้นะครับคือเมื่อวานเนี่ยผมถอดออกมาล้างทำความสะอาดไปรอบนึงแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะเต็มไปด้วยเศษปะเก็นเหลวหรือเศษกาวนะครับ อันนี้ถ้าจะรั่วคือเปลี่ยนแค่โอลิงตัวเดียว เมื่อเราถอดคอท่อ ID ออกมานะครับให้เราหาเศษผ้าหรือกระดาษไปอุด นะ ตรง ช่องอากาศเข้าลิ้น ID นะครับอุดนะครับส่วนตรงนี้ที่เมื่อวานหลังจากเราถอดคาร์บูเรเตอร์คือเราก็อุดไว้นะครับนะฮะ ผมขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ โอเคนะครับ ในการตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับเราจะต้องไปหมุนเครื่องยนต์ตามทิศทางการหมุน ให้เครื่องยนต์อยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด โดยการดู mark ที่ฝั่งนี้ ปุ้ยข้าม นี่นะครับจุดที่เราจะใช้เครื่องมือหมุนนะครับ นะใช้ลูกบล็อกใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วจุดที่จะดู mark ก็คือช่องนี้ นะครับ แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับผมต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับโอลิงฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวตรงนี้ นะครับเพราะว่าน้ำมันมันเยิ้มและรั่วและน้ำมันที่เยิ้มและรั่วออกมาตรงนี้นะครับได้สร้างความเสียหายให้กับบูชยางแท่นเครื่องตรงเนี้ยจนเปื่อยยุ่ยไปละ เดี๋ยวท่านรอชมนะครับว่าแค่ลูกยาง2ลูกเนี่ยลูกยางลูกละแค่หลัก10 บาทเนี่ย แต่เวลาจะเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนยากแค่ไหนถ้าไปทำร้านจะเสียค่าแรงเท่าไหร่ ผลมาจากน้ำมันเครื่องที่รั่ว นั้นผมก็จะเปิดฝั่งนี้เพื่อเปลี่ยนโอลิงไปด้วยแล้วก็จะหมุนเครื่องจากตรงจุดนี้เพื่อดู mark แทนนะครับ ถอดครับ ในการถอดนะครับก็คือผมแนะนำว่าให้ท่านหลีกเลี่ยงการใช้ประแจปากปลายหลีกเลี่ยงเลยนะครับ นะยังไงก็เสียนะครับ หลีกเลี่ยงได้ก่อนก็คือประแจด้านที่เป็นแหวนให้พยายามใช้บล็อก ถ้าท่านบอกว่าท่านถอดไม่ได้แต่ผมและนักเรียนที่โรงเรียนถอดได้โดยการใช้บล็อกนะท่านก็ถอด นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ และย้ำก่อนนะครับว่าจริงๆไม่ได้สะอาดแบบนี้นะครับนี่คือเราล้างก่อนแล้วนะครับ ตัวเนี้ยที่ถอดออกมาเนี่ยนะครับจะมีรอยช่างเขาสกัดมาอย่างนี้ละ นี่นะเขาสกัดมานะฮะผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ นะนี่คือของฝาปิดตัวตั้งวาล์ว ID เดี๋ยวผมมาวางตรงนี้ก่อน และตัวข้างล่างนะครับฝาปิดตัวตั้งวาล์วไอเสีย อันนี้เราล้างแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวางก่อน นะครับแล้วก็เปิดนะครับ ฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว นะเพื่อเราจะเปลี่ยนโอลิงมันนะครับ มาไม่ใช่สภาพอย่างนี้นะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกมา หลังจากถอดออกมาผมให้ท่านดูเศษซากอารยธรรมเมื่อวานนะครับ ท่านดูนะครับนี่คือผลงานของ มนุษย์ยุคหินโบราณ อันนี้คือโอลิงฝาวาล์วเนี่ยสองตัวนี้อันนี้คือโอลิงของฝาปิดเฟืองขับท่านดูนะฮะเนี่ย เศษปะเก็นเหลวหรือกาวที่ท่านเรียก ผมก็บอกแล้วว่าโอลิงพวกนี้เวลาใช้งานไปมันจะแข็ง นี่ท่านดูนะฮะ ผมหักให้ท่านดูครับเนี่ย
โอ้โห
แข็งเป็นหินอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อโอลิงเนี่ยมันหมดสภาพท่านจะเอาปะเก็นเหลวมาทาเป็นหลอดเลยยังไงก็เอาไม่อยู่ครับน้ำมันเครื่องมันก็จะซึมรั่วแล้วหยดลงมาให้เครื่องท่านสกปรกแล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนอื่นนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ที่เขาทามาเนี่ยครับเนี่ย นะฮะ อะไรพวกนี้มันราคาแค่หลัก10 บาทเองนะครับเนี่ยแค่หลัก10 บาท ไม่เกิน100แต่พอเราไม่เปลี่ยนเราไม่ทำให้ลูกค้าให้ดีนะครับที่หยดออกมาเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อสักพักเนี่ย บูชยางแท่นเครื่องลูกนี้แตกไปเรียบร้อย ขี่นี่เลื้อยเลยนะครับเอาเครื่อง เวลาตั้งขาคู่เอารถลงทีกระแทกดังปักปัก อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหมุนเครื่องนะครับพี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้
ครับ โอ้ขัดเกี่ยวแหววเลยตรงนี้
นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนเครื่องตามทิศทางการหมุนนะครับให้ mark ที่เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยมาตรงกับ mark ที่ฝาสูบตรงนี้ นี่นะครับ mark ตัวเนี้ยจะเป็นขีดยาวๆนะครับ mark ที่ฝาสูบคือตัวนี้ พอหลังจาก mark มาตรงปั๊บเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ ท่านจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับไม่มีผลอะไร นะ เครื่องตัวนี้ไม่มีนะฮะทำอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมขยับให้ตรง mark นี่นะเป็นขีดเส้นยาวๆนะครับนี่ mark ที่ ฝาสูบพอเราขยับปั๊บ วาล์วมันไม่ทำงานนะครับนี่คือศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด ผมเอาเครื่องมือออก หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเปิดใบ feeler gauge นะครับอันเนี้ยค่าระยะห่างมาตรฐานนะครับก็คือ ID 0.06 ถึง 0.10 มิลลิเมตร ผมจะใช้ค่ากลางก็คือ 0.08 มิลลิเมตร ส่วนไอเสีย 0.08 ถึง 0.12 มิลลิเมตร ผมจะใช้ค่ากลางก็คือ 0.10 มิลลิเมตร ID ผมจะตั้ง 0.08 ไอเสียผมจะตั้ง 0.10 แต่เดี๋ยวตอนตั้งผมขออนุญาตใช้ใบ feeler เก่านะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ให้นักศึกษาเขาเปิดส่งนะฮะเวลาเราใช้งานเราจะใช้ของเก่าก่อนแต่ว่าค่าเดียวกัน เดี๋ยวไปตรวจสอบดูครับว่า มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่ปุ้ยเอาข้ามไปฝั่งนู้นก่อนท่านจะตรวจสอบวาล์วตัวไหนก่อนก็เรื่องของท่านนะครับแต่เดี๋ยวผมตรวจสอบ ID ก่อนผมเอา feeler 0.08 ใส่ โอเคครับใส่ได้ นะฮะตัวนี้วาล์วไม่ยันนะครับออกจะหลวมๆด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะมันอนุโลมเพราะมันมีค่าบวกลบนี่นะฮะ แต่ถ้าท่านไปดูคันที่ผมทำมี O นะครับมี O นั่นคือทั้ง ID ไอเสียนั่นคือยันทั้งคู่ นี่นะฮะID ผ่านไอเสีย ไอเสียนะครับ ไอเสียยัด เข้าไหมเข้าอยู่นะฮะแต่ว่าหนืดๆครับ โอเคไอเสียมันหนืดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งวาล์วไอเสีย ทีนี้เวลาตั้ง นะครับก็จะใช้ประแจแหวนเบอร์8คลายน็อตล็อก นะครับแล้วตัวปรับก็คือจะเป็นดอกเห็ดตัวตั้งวาล์วตัวนี้ พี่ยุ้ยส่องพี่ยุ้ยดูนะภาพมันเห็นหรือเปล่า
จ้ะ
นะเดี๋ยวคนชมเขาไม่เห็นมันมืด
เห็นจ้ะมองเห็น
ถ้าเห็นก็ถ่ายไปนะครับ นะครับผมว่ามันได้นะครับก็จะทำการล็อก ในเบื้องต้นก่อน ล็อกแล้วเราก็ตรวจสอบอีกทีนึงว่า หลังจากล็อกแล้วเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไหมระยะห่างโอเคนะครับ
อยู่
ผมว่ายังสอดได้อยู่นะครับ ไอเสีย ID หลวมไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับID ปั๊บ ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าหลังจากท่านตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วเสร็จปั๊บ ท่านอย่าเพิ่งรีบปิดฝา ให้ท่านหมุนเครื่องยนต์ใหม่ให้ชิ้นส่วนมันเคลื่อนที่แล้วก็มาตรวจสอบระยะห่างวาล์วอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะทำการหมุนนะครับ นะส่วนร้านเขาตรวจสอบเสร็จแล้วเขาจะปิดเลยอันนี้ก็เรื่องของเขานะครับ ศูนย์ตายบนวาล์ว overlap เห็นไหมวาล์วมันทำงาน
วาล์วขยับสองตัว
ก็หมุนต่อไปนะครับให้ mark กลับมาตรงที่จุดเดิม นะครับ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งID สอดได้นะครับโอเคผ่าน ไอเสีย สอดได้นะครับ ผ่าน ก็เป็นอันว่าการตรวจสอบปรับตั้งวาล์วก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะปิดครับพี่ยุ้ยข้ามมาฝั่งนี้ เดี๋ยวรอพี่ปุ้ยผมแป๊บนึง
ครับ
โอเคนะครับผมจะล็อก ให้แน่น เดี๋ยวเราจะปิด ฝาตัวตั้งวาล์วนะครับ ผมก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวสัมผัส
บนล่าง
นะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ของเก่าเขานะครับอันนี้คือตัว ID อันนี้คือตัว I เสียเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฝานี้ให้เขาใหม่ ผมก็จะเอาฝา I เสียเนี่ยมาไว้ข้างบนแทน แล้วเดี๋ยวฝาอันใหม่ ผมจะไปไว้ด้าน I เสียนะครับ ฝาปิดตัวตั้งวาล์วของแท้ไม่มีโอลิงแถมมาให้นะครับมาแต่ฝาอย่างเดียว นะฝาหนึ่งก็เกินครึ่งร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวตั้งวาล์ว ID ก่อน ผมก็จะเอาฝาไอเสียเนี่ยมาใช้แทนนะครับ ฝา นี้ก็คือตัวโอลิงอันใหม่ นะวงหนึ่งก็ไม่ถึง50 บาท และเช่นเดิมครับ นะจระบีนะครับลูดเป็นฟิล์มเป็นคราบบางๆ นะครับใส่เข้าไปที่ ฝาปิดตัวตั้งวาล์ว อย่างนี้นะครับจระบีป้ายนิดนึงนะครับ ทาที่ผิวหน้าชิ้นงานสักเล็กน้อยก็ได้นะครับนะฮะบางๆนะครับแล้วก็ปิด ครับพอนิ้วเราเปิดจระบีจะลื่นนะฮะเราก็ลูกบล็อกมาหมุนโอเคนะครับเดี๋ยวผมค่อยขันทีเดียวนะฮะจะเข้าแบบลื่นๆนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ไอเสียนะครับผมจะเปลี่ยนฝาใหม่นะครับ แล้วก็โอลิงตัวใหม่ ถ้าผมถือสูงหรือต่ำไปพี่ปุ้ยก็บอก
ปรับตามจาน
โอเคจะปรับตามผมก็ได้นะครับจระบีนะครับทาที่โอลิงเป็นฟิล์มบางๆ เสร็จเรียบร้อยนะฮะโอลิงใส่ที่ฝาปิดตัวตั้งวาล์ว นะเห็นไหมของใหม่ครับตัวโอลิงมันจะอ้วนๆเหนือขึ้นมานะครับเนี่ยนะฮะ ผมเช็ดผิวหน้าสัมผัสไปแล้วนะครับก็ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ โอเคนะครับทีนี้ก็จะขันให้แน่นนะครับ ถ้าใช้ลูกบล็อกเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเสียหายก็น้อยนะครับ นะครับรถมันขยับนะครับโอเคครับ เรียบร้อยนะ ID นะครับไอเสีย โอเคนะครับแน่นเรียบร้อยนะครับผมก็จะเช็ด คราบจระบีส่วนเกินนะครับ เดี๋ยวขี้ฝุ่นมาเกาะแล้วเลอะเทอะไม่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองตัว ถัดจากนั้นนะครับผมก็จะใส่โอลิงนะครับฝาปิดตัวตั้งวาล์วนะครับไม่โทษฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวโทษทีครับพูดผิด นะฮะ ฝานะฮะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็เช่นเดิมครับ จระบี บางๆนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็นำโอลิง ไปใส่ที่ฝาปิดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว นะครับ จระบีก็เช็ดไปป้ายไปหน่อยนึงนะครับหรือท่านอาจจะเอาจระบีนะครับมาลูบๆตรงนี้สักหน่อยนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเป็น taper เป็นบ่าไว้เวลาใส่มันจะง่าย นะครับประกบชิ้นงานอยู่อย่างนี้นะครับนะฮะ หลังจากนั้นใส่น็อตยึด ผมก็เช่นเดิมนะแต้มจระบีให้หน่อยนึงใส่ พอกันนะครับอีกตัวหนึ่งแต้มจระบีนะครับ ใส่น็อตยึด แล้วเราจะใช้เครื่องมือนะครับค่อยๆขันเข้าไปทีละนิด เนี่ยนะครับก็จะเข้าไปอย่างง่ายดายนะครับ เปลี่ยนเครื่องมือนะครับขัน แน่นนะครับผมก็จะเช็ดคราบจระบีส่วนเกินนะครับ ถ้ารถคันนี้ใช้งานจริงนะครับท่านก็ใส่หม้อกรองนะครับ โทษนะต้องใส่คอท่อไอดีก่อนนะครับติดตั้งคอท่อไอดี ใส่คาร์บูเรเตอร์ใส่ตัวชุดเรือนหม้อกรองเข้าไปยึดน็อตต่างๆให้ครบ แล้วก็อย่าลืมนะครับเสียบท่อไอระเหยน้ำมันเครื่องกลับเข้าที่ด้วยนะครับ นะท่อนี้ไม่สมควรปล่อยไว้โล่งๆแบบนี้นะครับน้ำสิ่งสกปรกจะลงไปได้ แล้วถ้าเกิดท่านไม่สวมท่อนี้และไม่ต่อเข้ากับตัวหม้อกรอง เวลาเครื่องยนต์ทำงานไอระเหยน้ำมันเครื่องมันจะขึ้นมานะครับ ไอระเหยน้ำมันเครื่องเป็นไอพิษ ท่านสูดดมเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับ ระบบทางเดินหายใจของท่านก็จะมีปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆมันคือเรื่องสำคัญนะเกี่ยวกับสุขภาพ ดังนั้นนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบและปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUVO-MX นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ พี่ปุ้ยไปฝั่งนู้นเดี๋ยวทำให้จบคลิปไปเลยครับ G10 นะครับ นี่นะครับ คอท่อ ID นะครับ นะอันนี้โอลิงเนี่ยผมตรวจสอบแล้วยังโอเคอยู่นะครับนะ ถ้ามันไม่ดีผมก็จะเปลี่ยนให้ แต่เดี๋ยวผมจะทาจระบีที่ผิวสัมผัสให้บางๆนะครับ นะอย่างน้อยๆจระบีเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มนะครับกันรั่วกันซึมได้บ้างเล็กน้อยนะครับนะฮะ เหมือนเดิมครับน็อตผมก็จะแต้มจระบีให้บางๆแล้วเราก็นำคอท่อไอดีนะไปใส่ไปติดตั้ง ท่านจะใส่นะครับท่านต้องระวังเลยนะครับนี่นะฮะ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับตัวแรก ตัวที่สองผมก็แต้มจาระบีนะครับ เข้าเกลียวละนะครับ ก็ใช้ตัว T เบอร์ 10ท่านเจ้าของที่รับชมคลิปอยู่นะครับรถของท่านนะฮะท่านดูนะครับว่า เวลาผมทำให้นะครับรถของท่านสะอาดเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องใกล้เคียงกับตามมาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นท่อแวกกัมหรือสูญญากาศนะครับที่ต่อไปที่ก๊อกน้ำมันนะครับ ส่วนท่อเนี้ยเป็นท่อสูญญากาศของตัวระบบบำบัดไอเสียนะครับทีนี้เขาถอดไปแล้วนะเขาไม่ได้ใช้เขาอุดมาอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ท่อตรงรุ่นของมันนะครับ เขาก็ต้องใช้ cable tie รัดมานะครับให้ดูนิดนึงนะครับ ท่ออันเนี้ยมันคงจะไปสีกับตัวเฟรมหรือตัวถังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช้เป็นนานๆเข้าถ้าท่อเนี้ยมันแตกฉีกขาดนะครับน้ำมันจากก๊อกท่านก็จะจ่ายมาที่คาร์บูเรเตอร์ได้ไม่สะดวกหรืออาจจะไม่จ่ายเลยก็ได้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หน้าผมนี่นะก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปการตรวจสอบ และปรับตั้งระยะห่างวาล์ว YAMAHA NOUVO-MX นะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ